สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ชี้เป้ารถน่าใช้หนึ่งคันนะครับ คันนี้ Nissan sunny neo นะครับ ปี สองพันห้า โฉมหน้าเทียน่านะครับ ท้ายแตงโมนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ รถบ้านนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ เรียกว่าใครหาใช้งานรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจ อะไหล่เยอะ ดูแลง่าย ซ่อมไม่แพงครับ ราคาแบบนี้เปิดมาเจรจาต่อรองนะครับ ใครอยู่อยุธยานะครับ โซนนั้นโทรเจรจาสอบถามไปทดลองขับดูได้เลยนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ครับ หนังสวยๆเนียนๆ ไม่แตกไม่ยับไม่ย่นนะครับ ลองชมดูก่อนจะถูกใจหรือเปล่านะครับ ลองหาข้อมูลก็ได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook ของ Neo Club นะครับ มีคนนิยมอยู่เยอะ มีคนใช้งานมาแบ่งปันประสบการณ์ มีช่างเก่งๆ มีอู่เก่งๆ อะไรถูกๆ เข้าไปศึกษาในนั้นได้ครับ ถ้าเรายังไม่เข้าศูนย์ ก็เข้าคลับนี่แหละครับ ถูกแน่นอนนะครับ คนใช้งานเยอะก็มาแบ่งปันประสบการณ์การซ่อมบำรุงดูแลครับ สำหรับคันนี้สวยเดิมบางโรงงานครับ เนียนทุกจุดครับ ลองชมดูก่อนได้เลย พร้อมชอบต้องไปทดลองขับนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นนะครับที่น่าสนใจ ภายในกว้างขวางนั่งสบายครับ สะอาดสบายตาครับ มันเป็นสีเบจนะครับ ลองชมดูนะครับ และยิ่งถ้าท่านได้ไปทดลองขับนะครับ ท่านจะสัมผัสได้ถึงความสบายครับ รุ่นนี้ขับสบายจริงๆครับ เครื่อง พันหกร้อย ด้วยครับ ไม่ ไม่ติดแก๊สนะครับ คันนี้ สนใจอย่างไรโทรสอบถามมันเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ภายในสวยๆแบบนี้ ยังเนียนๆนวลๆอยู่นะครับ ใช้งานได้ครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อรองนะครับสำหรับสมาชิกที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ลองศึกษาดูก่อนครับ แนวทางช่องเป็นแบบไหน สำหรับรายละเอียดนะครับ ให้คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ และรายละเอียดก็จะขึ้นมานะครับ อย่าเพิ่งด่าผมเลยครับ บางท่านด่าผมจะ อื้อหือ ด่าซะแรงเชียว ก็ถ้าด่าผมแล้วช่วยดูโฆษณาให้ผมหน่อยก็จะขอบพระคุณนะครับ คันนี้พร้อมโอนมากๆเลยนะครับ ใครสะดวกไปทดลองขับครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักครับผม